คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนพรรคส้มเขาเนี่ย ไปขอคะแนนเสียงชาวศรีสะเกษและชาวจังหวัดสุรินทร์ นี่เป็นพื้นที่ ชายแดนนะเป็นพื้นที่ชายแดนนะคุณธนาธรไปเองนะฮะ แล้วก็ขอว่าให้กาพรรคประชาชนสองใบส่งเท้งณัฐพงษ์ไปเป็นนายกเราจะปราบทุจริตทุกหย่อมหญ้านะฮะ คุณธนาธรเนี่ยไปช่วยผู้สมัครสสพรรคประชาชนบรรยากาศผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นไปอย่างคึกคักครับมีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจฝากความหวังต่อพรรคในการส่งต่อประเทศที่ดีกว่าให้กับคนรุ่นถัดไป คุณธนาธรกล่าวถึงสภาพสังคมปัจจุบันที่ย่ำแย่ความเหลื่อมล้ำสูงการศึกษาล้มเหลวเข้าขั้นวิกฤตปัญหายาเสพติดทุจริตคอร์รัปชัน แม้แต่ในองค์กรตำรวจแล้วก็บอกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดว่าสังคมปัจจุบันมันดีอยู่แล้วนะฮะก็สามารถจะเลือกพรรคอื่นได้เลยแต่ถ้าคิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อส่งต่อประเทศที่ดีกว่านี้ให้กับลูกหลานก็ขอให้ท่านเนี่ยเลือกพรรคประชาชน การหาเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการนำเสนอแนวคิดและสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขอว่าเออให้กาพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยสองใบนะเพื่อส่งเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายกนะฮะเป็นการหาเสียงลักษณะนี้เดี๋ยวชวนดูบรรยากาศก่อนแต่ปรากฏว่ามันมีข่าวที่ลงกันวันนี้ฮือฮาเลยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาฟังกันไปดูบรรยากาศก่อนครับ
เลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกพรรคประชาชน ขอทั้งสองใบทั้งผู้สมัครเขตทั้งพรรคอย่าปันใจเลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลายเพื่อให้คุณหมอสุขเกษมไม่โหวตคุณอนุทินเป็นนายกไม่โหวตพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลโหวตหัวหน้าพรรคของเราโหวตณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีรอบนี้พรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลครับขอบคุณมากครับโหวตให้ภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลไม่มีเป็นข่าวลวงไม่จริงหัวหน้าพรรคของเราพูดไปแล้วเอาให้หนักแน่นอีกครั้ง เลือกคุณหมอให้คุณหมอไปโหวต ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
นโยบายหลักของพรรคที่ว่าไม่เอาน้ำเงินไม่เอาแดงนี่คือยังไงนะครับคือจะย้ำให้กับ
ไปถามหัวหน้าพรรคดีกว่าครับขอบคุณครับ
คือประเด็นที่พูดทั้งบนรถแห่หาเสียงว่าเลือกพรรคประชาชนแล้วจะไม่จับมือคือจะไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยนั้นไม่จริงเนี่ยเพราะว่าหลังการหาเสียงเนี่ยนะฮะคุณธนาธรไปหาเสียงที่ศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์ปรากฏก็มีสื่อนะครับได้ข้อมูลมานะฮะคือได้ข้อมูลมาแล้วก็มีการลงข่าว ว่าเนี่ยเลือกพรรคประชาชนไปตั้งรัฐบาลนะ และจะไม่ดึงเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมาเข้าร่วมเนี่ยเป็นคำนี้ที่สื่อไปพาดหัวกัน เลือกพรรคประชาชนไปตั้งรัฐบาล เราจะไม่ดึงเพื่อไทยและภูมิใจไทยมาเข้าร่วม ปรากฏ พอมีอันนี้ออกไปเนี่ยนะฮะท่าทีจากคนของพรรคเพื่อไทยก่อนเลย อย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เลย บอกว่าเรื่องแบบนี้นึกว่าต้องได้ยินจากหัวหน้าพรรคนะนี่ผู้ช่วยหาเสียงพูดนำหน้าขนาดนี้แล้วเนี่ยหัวหน้าเท้งจะเดินต่อไปยังไงนะฮะเพราะว่ามันไปพาดพิงพรรคเพื่อไทยด้วยไง ปรากฏว่าคุณธนาธรฮะ ได้มีการออกมาแก้ข่าวล่าสุดเลยว่า ผมขอชี้แจงว่าผมเนี่ยไม่ได้กล่าวอย่างที่มีสื่อรายงานนะครับ การตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค ผมเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงสนับสนุนให้พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งให้มากที่สุด และคุณณัฐพงศ์จะเป็นนายกรัฐมนตรี ขอให้สำนักข่าวที่ลงไปเนี่ยแสดงความรับผิดชอบโดยด่วน ก็ของเราเนี่ยมีอยู่ในนั้นด้วยก็คือเพจ Nation สุดสัปดาห์ที่มีการโพสต์ข้อความนี้ไปเราก็ชี้แจงในมุมของคุณธนาธรนะฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณธนาธรก็พูดบนรถแห่หาเสียงใช่ไหมว่าไม่เคยพูดนะ ว่าเลือกพรรคประชาชนแล้วยืนยันว่าจะไม่ดึงเพื่อไทยกับดึงภูมิใจไทยมาร่วมแน่นอนเนี่ยเขาไม่เคยพูด และเขาก็บอกว่าส่วนการจะจับมือหรือไม่จับมืออันนี้ให้ไปถามหัวหน้าพรรคเอาเองถูกไหมแล้วคุณธนาธรก็เดินออกไปเลยเมื่อสักครู่เราเปิดบรรยากาศให้ดูและการหาเสียงที่ สุรินทร์และก็ศรีสะเกษ